สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ Bracket Racing นะผมเราอยู่กันในสายบนรอบที่ 2 แล้วนะครับคู่ระหว่าง BasNani เจอกับ สกาย 2นะครับหรือชื่อเล่นบาสเจอกับเปเปอร์นะครับก็คู่นี้ใครชนะจะการันตี top 3ทันทีนะไปสายบนรอบที่ 3 หรือว่ารอบ 2 คนสุดท้ายสายบนนะครับ ก็แมตช์นี้แมตช์ที่สำคัญมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันก่อนครับคู่นี้ก็ด่าน Time Trial เป็นด่าน Night Sanctuary นะครับ ครับฝั่งซ้ายเป็นฝั่งของบาสนะครับส่วนฝั่งขวาเป็นฝั่งของสกายนะครับรถเหมือนกันเลยนะ blue รถนะแค่คนละ skin นะครับ ก็เราจะแข่งกัน2รอบนะในรอบ Time Trial นะครับใครเวลาดีสุดจะได้เลือกด่านแรกก่อนนะครับกดมาครับ มาครับตอนนี้ก็ เท่ากันทั้งคู่นะตอนนี้นะครับผมไม่มีใครเหนือใครนะแต่ดูตรงนี้เหมือนจะเป็นบาสแหละครับ เอาละครับ ก็ พอกันครับนี่ครับเปอร์ก็ เร่งความเร็วมาได้ดีครับตามบาสทันแล้วนะครับ เอาครับ เอามากำลังจะผ่านเข้าสู่ lap ที่2นะครับ ก็ดูตรงนี้เหมือนจะเป็นสกายหรือเปล่าที่เวลาไม่ใช่ ระยะทางเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ครับ ทางลัดตรงนี้เอาละครับตรงนี้เริ่มเห็นชัดนะว่าเป็นสกายนะครับที่เร็วกว่านะครับ ออกโค้งได้ดีกว่านะครับแล้วก็ เหมือนระยะทางเนี่ยจะเป็นสกาย ไปได้ก่อนนะครับเนี่ยดูจะเร็วกว่านะครับเนี่ยดูตรงนี้ครับเริ่มเห็นชัดแล้วนะเอาละครับสกายครับโอ้โหแล้วโว้ดิฟแม่นมากนะครับ เอาละครับแล้ว บาสข้อผิดพลาดเรื่อยๆครับเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าจะส่งผลอย่างมากนะในการเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันวัดจากเวลานะครับไม่ได้แข่งกับใครเลยนะแข่งกับตัวเองนะครับ เอาละครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่จุดสุดท้ายครับ เอาละก็แน่นอนครับรอบแรกเป็นสกายครับที่เร็วกว่านะครับตามมาด้วยบาสนะครับเดี๋ยวมาดูเวลากันครับว่าทั้งสองคนทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ บาสทำเวลา1ที่ 38.33 ครับส่วนสกายทำเวลา1ที่ 36.70 นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่เกมที่2ครับ เกมที่2ครับก็ด่านเดิมแหละนะครับผมก็ให้โอกาสแก้ตัวสำหรับบาสนะครับเพราะตอนนี้ภาษีเป็นสกายดีกว่านะครับผมเวลาเร็วสุด ต้องทำให้เร็วกว่า1ที่ 36.70 นะครับ ส่วนสกายครับถ้าอยากเอาชัวร์ก็ต้องให้เร็วกว่ารอบแรกนะครับ เพื่อชัวร์ที่สุดนะ เอาละเปิดมาครับ สลับ ฝั่งกันนะครับสกายอยู่ฝั่งซ้ายบ้างนะส่วน บาสอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็รถคนละ skin นะครับ มาครับรถเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นบาสหรือเปล่าที่เร็วกว่าแล้วดูจะเร็วกว่านะครับตรงนี้ มาเร็วกว่านะ แล้วไหลแล้วครับบาส เปอร์ครับก็มาเรื่อยๆครับ เปอร์กับสกายก็คนเดียวกันนะครับก็ผมจะเรียกชื่อเล่นสลับชื่อในเกมบ้างนะขออภัยด้วยนะครับส่วนบาสเนี่ยก็ไม่มีพลาดอยู่แล้วเพราะว่าบาสชื่อในเกมเขาก็บาสเหมือนกันนะครับ เอาครับ ก็ รอบนี้บาสออกตัวได้ดีแหละครับ และดีกว่าเอ้าสกายครับ ECU ไม่พุ่งครับรถมันไหลครับ เอาแล้วจะเสียหายมากๆเลยนะครับ แบบนี้เอาแล้วโอ้โห ในโตไม่เต็มด้วยนะครับ ต้องเสียเวลาในการ drift ครับเอาแล้วครับ ตอนนี้ อยู่ที่บาสแล้วล่ะครับที่จะทำเวลาได้เท่าไหร่ในเกมนี้ครับ ว่าสกายเนี่ยน่าจะหมดสิทธิ์แล้วนะครับผมในการทำเวลาได้เร็วกว่ารอบแรกนะครับ มาดูบาสครับว่าเวลาเขาจะเร็วกว่าสกายรอบแรกหรือไม่นะครับ แล้วสกายครับ เกมนี้พลาดเยอะนะ ไหลบ้างอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ มาดูบาสครับว่าเวลาจะเท่าไหร่นะครับ ชนะแน่นอนอยู่แล้วในรอบ2นะครับ แต่ว่ามาดูครับเวลาจะชนะสกายรอบแรกไหมนะครับ แล้วเข้าสู่จุดท้ายครับ บาสเข้าไปแล้วครับดูเวลากันนะครับ ครับสกายครับเอา มีการไปหมุนรถโอ้โหแต่ก็เข้าตามเข้าไปแล้วดูเวลาครับก็ได้เท่าไหร่ เปอร์ครับทำเวลา1ที่ 44.02 ครับ ส่วนบาสทำเวลา1ที่ 37.61 ครับ ก็จะเป็นเปเปอร์เลือกก่อนครับ เรามากันที่หน้าดับด่านคู่ระหว่าง BasNani เจอกับสกาย2นะครับ ก็หลังจากจบระบบทันทีไปก็จะเป็นสกาย2เป็นฝ่ายเลือกด่านนำเข้าชนะมานะครับ เวลาที่ดีกว่านะครับ ก็จะเลือกด่าน first map ก่อนนะครับ คู่นี้ครับระบบการแข่งขันจะเปลี่ยนไปนะในรอบ Winner Bracket นะผมรอบที่2นะหรือรอบ4คนสุดท้ายครับใครชนะจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็จะ การันตี top 3 ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมก็มันกำลังจะเข้าสู่รอบลึกๆแล้วก็สายบนเนี่ยจะเดินทางเข้าสู่ระดับ top ได้เร็วกว่านะครับผมเพราะว่ามันอยู่สายบนเนี่ยนะครับผมส่วนคนที่แพ้ครับจะลงไปเจอคลายซีที่รออยู่ในสายล่างนะครับ ก็จะแข่งระบบ Best of 11 นะครับหรือว่า 6 ใน 11 นะครับผมใครชนะ 6 เกมก่อนจะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับส่วนคนที่แพ้ก็อย่างที่บอกครับจะลงไปสายล่างนั่นเองนะครับ ก็จะมีระบบ King Map เพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวก่อนจะไปสู่หน้าดับด่านครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่นะครับผมคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับนี่การเจอกันครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็มาดูกันครับว่าใครจะ ทำได้ดีกว่านะครับทัวร์นี้ก็จะเป็นสกาย2แหละที่เข้ารอบลึกกว่านะเพราะว่าบาสตกรอบเพย์ออฟที่เจอกับตั้งนะตอนนั้นนะครับเพราะตกตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับก็น่าเสียดายมากนะรอบนี้ได้ โอ้โหเข้ามาลึกพอสมควรนะก็ดูว่าจะต่อยอดได้ไกลแค่ไหนนะสำหรับบาสและสกาย2นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในการเลือก First Map ครับ First Map ก็จะเป็นสกาย2เลือกนะก็สกาย2จะเลือกเป็นด่านสกอตแลนด์ยาร์ดนะครับระดับ6ดาวนะด่านนี้ครับก็จะเปิดในด่านแรกก่อนเลยนะครับส่วนมาในการแบนด่านครับแบนด่านครับ BasNani แบนเป็นด่าน Star Deep Amusement Park และ Mermaid Island นะครับส่วนสกาย2ครับแบนเป็นด่าน Speed Train และ Moon Mill นะครับ4ด่านนี้จะไม่สามารถเล่นได้ในคู่นี้นะครับ มากันที่ King Map ครับ King Map BasNani เลือกเป็นด่าน Decisive Battle Eye of the Sea นะครับและ Sky 2เลือกเป็นด่าน City 11 นะครับสองด่านนี้จะได้เลือกจะได้เล่นในด่านถัดมาหลังจากจบ ด่านสกอตแลนด์ยาร์ดนะครับก็คนที่แพ้แหละจะได้เลือกด่าน King Map จะได้ขึ้นก่อนนะครับ ก็ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าสำหรับคู่นี้ครับระหว่าง BasNani และ Sky 2ครับ เกมแรกนะครับด่าน First Map ของคู่นี้นะครับก็เป็นด่านสกอตแลนด์ยาร์ดด่านระดับ6ดาวนะครับ เป็นด่านที่ฝั่งของสกาย2หยิบมาในเกมแรกนะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะขึ้นนำได้ก่อนนะสำหรับทั้งคู่นี้นะครับก็รถครับบาสเลือกเป็นไอโซนะครับส่วนสกาย2เป็นรถบูโรสนะครับที่เอาไว้วัด record ตอนรอบ time trial แหละครับส่วนบาสก็มีการเปลี่ยนรถนะ มาครับเปิดมาครับยังติดกันอยู่นะเข้ามามีการไหลนิดนึงครับ เข้ามา ครับเป็นฝ่ายตามสกา2อยู่นะครับ แล้วมาครับยังมาได้ดีครับเข้ามา over drift ครับครับยังมา ได้โอเคอยู่นะสำหรับบาสเอาไปสกิดฝั่งขวาครับโอ้โหบาส เอาละครับเป็นฝ่ายพลาดก่อนครับตอนนี้สกา2ครับยังไม่พลาดนะครับเอาละครับมุมจอขวาล่างของบาสนะครับเอาสกา2ก็ไปติดโค้งแล้วครับ เอาละมาดูครับว่ามุมทั้งสองจอครับ ว่าบาสจะตามขึ้นมาได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้โดนทิ้งห่างไปแล้วนะ ECU ครับสกา2และบาสครับโอ้โหสกิดไปสกิดมาครับดูตรงนี้ เอาละครับโอ้โหบาสนานี้โอ้โห ไปติดโค้งครับเอาละตอนนี้ได้โอกาสในการทิ้งห่างครับสำหรับสกา2ครับเอาครับ แล้วหมุนมาจังหวะนี้ครับแล้วก็ WCW ครับเข้ามา sideway drift มาโอ้โหขับได้ยอดเยี่ยมนะสกาย2ครับมีข้อพลาดเหมือนกันแต่ว่าน้อยมากนะครับมีแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ส่วนบาสครับตอนนี้ โอ้โหโดนทิ้งห่างเรื่อยๆครับ อาจจะต้องยอมไปก่อนหรือเปล่าสำหรับเกมแรกครับสำหรับด่านสกอตแลนด์ยาร์ดนะครับ เอาละครับระยะห่างมีลุ้น DNF ได้เลยนะครับ ต้องมาดูครับว่าเอ้าบาสรีรถเหรอครับพลาดมุมจอขวาล่างนะครับ เอาละครับ น่าจะแน่นอนแล้วสำหรับสกาย2ครับที่จะ ได้แต้มนำก่อนนะครับแล้วเขาเป็นคนหยิบมาเองด้วยนะแล้วก็เล่นได้ยอดเยี่ยมมากนะครับสมกับที่เลือกมานะครับ และเข้าทางลัดมาตรงนี้ CW ครับและกำลังเข้าสู่จุดท้ายครับเอาละครับเป็นสกายครับที่ได้แต้มขึ้นนำไปก่อนนะครับเอาละครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับเราดูว่าบาสนานี้จะสามารถ ตามเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่าแต่ว่าโอ้โหจนไปจนมาหมดสิทธิ์ในการเข้าเส้นชัยแล้วครับ เกมที่ 2 ครับ ด่าน DC Battle Eye of the Sea นะครับ ด่านระดับ 3 ดาวนะครับ ด่านนี้ด่าน King Map ของบาสนะที่เขาหยิบมาตั้งแต่หน้า draft แล้วนะครับผม ก็คนที่แพ้จะได้ขึ้นด่าน King Map ก่อนนะ สำหรับคนที่แพ้สนามกลางนะครับ มาครับ ตอนนี้สกายขึ้นนำ1-0นะครับ และโอ้เอาละครับ แล้วนำได้ด้วยนะรถเหมือนเดิมจากเกมที่แล้วเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ และโอ้โหมุมนี้เสียเปรียบไอโซอย่างหนักแล้วครับสำหรับสกายครับรถก็เป็นรองนะ แต่ว่าถ้าหาช่องทางในการแซงได้ก็ หาได้นะครับผมต้องรอความผิดพลาดของบาสแหละครับ เข้ามา CW มา ตามไปเรื่อยๆครับ รอฝั่งข้างหน้าพลาดนะครับ และ drift มากากาครับเข้ามา และ CW แล้วก็ ECU ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับสำหรับสกายครับเอาละครับ ตอนนี้กลายเป็นบาสครับ เริ่มที่ห่างมาแล้วครับ เอาละครับด่าน King Map ของตัวเองต้องเก็บให้ได้นะครับ ถ้าแพ้เนี่ยก็จะเสียหายนะ ว่าด่านต่อไปก็ต้องเป็นด่าน King Map ของสกายครับ เอาละครับ เข้ามา over drift ครับ CW ทำได้ดีครับมุมจอขวาล่างของสกายครับ เริ่มโดนทิ้งห่างไปเรื่อยๆแล้วนะครับ บาสครับเข้ามาสลับกลางอากาศครับ แล้วก็quick turn ยังมาได้นะครับ CW มา โอ้ครับ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ เอาละครับ ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดของบาสเลยนะถึงตอนนี้นะครับ และกำลังจะจบด่านนะครับ CW แล้วก็ ECU ครับนี่ครับพลาดแล้วครับทักไปได้เลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการพลาดเล็กน้อยครับ แล้วก็นำเยอะด้วยนะครับ ก็จะไม่ใช่ปัญหาของบาสนะครับ ที่จะทำแต้มตีเสมอให้กับตัวเองเป็น1-1 เกมครับ กลับมาเท่ากัน นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ ตามด้วยสกาย2ครับ เกมที่ 3 นะครับ ด่าน City 11 นะครับ ด่านระดับ 3 ดาวนะครับ ด่าน King Map ของสกายบ้างนะครับ กลับมาเท่ากัน1-1 เกมนะครับ รถครับมีการเปลี่ยนสลับบาร์ครับ กลับมาใช้บูโรสนะครับ ที่ เอาไปวัดกันตอนรอบ time trial นะครับ มาครับ วัดกันที่ความนิ่งล้วนนะรถเหมือนกันเลยนะครับ เอาละครับ อาจจะต่างกันเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่ ฝั่งของสกายเนี่ยจะเป็นรองหน่อยนะครับผมเอาละครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าของใครดีกว่านะครับ ก็ บอกได้นะครับ มาครับตัวนี้บาร์ครับ ในโตไม่มีใช้ครับ ต้องหา โค้งที่เนี่ยโค้งนี้ครับสามารถเก็บได้นะครับ แล้ว ECU เอาไปชนอีกนะครับยังดีที่ N Tank มันเกือบเต็มครับ ยังแก้ได้นะครับ เอาครับ มาครับ ยังห่างไม่เยอะนะ แม้ว่าจะพลาดของบาสนะครับ แล้วด่านนี้ทุกคนเล่นได้หมดครับ อยู่ที่ความนิ่งเลยในเกมนั้นว่าใครจะนิ่งกว่านะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นสกายครับที่ ดีกว่านะ ตอนนี้นำประมาณ1ช่วงตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ห่างมากนะครับ เข้าทางแล้วมา ครับ CW มา ครับบาสเป็นผู้ตามอยู่นะครับ Overdrift CW ครับจากนั้นเข้าสู่ lap ที่2ครับ และมาครับ CW ครับด้วยการ snap ครับ เข้ามา Overdrift โอ้ยสกายยังไม่พลาดนะครับต้องลุ้นให้เขาพลาดก่อนนะครับ Overdrift ครับ CW ครับ Quick Turn เอาครับ ก็ระยะห่างยังไม่ใกล้กว่าเดิมหรือใกล้กว่าเดิมนะครับยังพอๆกันนะครับ เอาละครับ เข้ามาทางลัดไม่มีใครพลาดเลยนะครับหลังจากช่วงแรกๆนะเอาละครับ เข้ามาครับ quick turn และเข้ามา CW เอ้าแต่ได้ความเร็ว WCW ครับต้องตัดในโตนะครับ เอาครับ overdrift มาเอาละครับเหมือนจะใกล้ขึ้นหรือเปล่านะครับ เอาไปสกิดนิดนึงครับบาส เอาครับและเข้ามาจุดสุดท้ายครับจะมีการชนตรงนี้หรือเปล่านะครับมันชนไม่ได้ครับเพราะมันไกลเกินไปแล้วครับและจบลงไปครับก็เป็นสกายครับที่นิ่งตลอดทั้งเกมครับทำแต้มขึ้นนำอีกครั้งเป็น2-1เกมครับเอาละครับนิ่งมากนะสกาย2ครับ เกมที่4นะครับด่าน Back to Ancient Chu นะครับด่านระดับ4ดาวนะครับ ด่านนี้บาสเป็นฝ่ายเลือกมานะก็จะเป็นการเลือกด่านตามสถานการณ์นะหลังจากนี้นะครับก็ใครในตามหลังเป็นฝ่ายเลือกด่านเสมอนะครับมา รถมีการเปลี่ยนนะครับบาสกลับมาใช้ไอโซนะครับสกาย2ก็รถคันเดิมเลยนะครับเป็นบูโรชนะครับ มาครับรถติดกันเอาไปเบียดกันแล้วบาสไม่ได้ขึ้นแล้วโอ้จะเสียหายแค่ไหนนะครับเอาละครับ โอ้โหไปเบียดกันแล้วครับแล้วเป็นฝ่ายบาสที่เสียเหลี่ยมนะครับเอาละครับต้องเป็นฝ่ายตามนะครับแต่ด้วยความเป็นไอโซครับด่านนี้มันโอ้โหมีจุดได้เปรียบหลายจุดมากนะครับต้องรู้ว่าสกายเนี่ยจะสามารถรักษาอันดับหนึ่งได้ต่อทั้งเกมหรือเปล่าครับเกมที่แล้วนี่เขาขึ้นที่หนึ่งเลยนะไม่โดนแซงเลยนะครับ คือรักษาหนึ่งได้ดีมากนะสำหรับสกายดูว่ารอบนี้เขาจะทำได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับมีการชนครับ โอ้โหบาส จะใกล้จะแซงได้เยอะแต่ก็ไปพลาดเองนะครับเอาละครับตอนนี้เริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับ เข้ามา CVV ครับ และมาเรื่อยๆครับเข้ามาตรงนี้แซงเลยครับเอาละครับแล้วเข้ามาตรงนี้ครับกลายเป็นสกายครับลงมาอันดับ2ครับ ต้องหาช่องทางในการแซงครับแล้วเข้ามา เอาละครับตรงนี้เก็บอีกสกิลคู่ครับเข้ามาครับ กดไปที่ boost overdrift CVV ครับ และเข้ามาตรงนี้ครับ จะแซงได้หรือเปล่าครับ และ overdrift มาครับเข้ามา แล้วก็ heavy brake โอ้ติดโค้งครับเราเรียบร้อยเลยครับภาพแบบนี้ครับกลายเป็นบาสครับทำแต้มตีเสมอครับกลับมาเท่ากัน2-2เกมครับคู่นี้อยู่กันยาวๆครับสูสีมาก เกมที่5นะครับด่าน Dragon Gate นะครับด่านระดับ3ดาวนะครับด่านนี้สกายเลือกมานะครับ ก็เป็นด่าน basic เลยนะฮะผม basic สำหรับด่านเล็งบูนนะด่านนี้เป็น basic ที่เป็นด่านที่มันอยู่ตั้งแต่เปิดเกมแล้วนะครับผม เอาละครับตั้งแต่เกมเปิดพูดผิด <laughs> พูดสลับกันนะครับครับรถเหมือนเดิมเลยนะครับ กายแม้ว่ารถจะเป็นรองแต่ สู้ได้สูสีมากนะสู้ไม่แพ้เลยนะครับไม่แพ้บาสเลยนะครับ เอาละครับเข้ามา ประมาณนี้ครับ overdrift CVV ครับ ตามบาสอยู่นะครับตอนนี้ เขามาลงได้สวยครับสกาย แล้วเอาบาสโอ้โห จุ่มโค้งไปหนึ่งทีครับ เอารับจากผู้นำกลายเป็นผู้ตามครับเอารับการพลาดนี้จะลงโทษด้วยการเสียแต้มหรือเปล่านะครับ ต้องมาดูครับบาส ว่าจะแซงกลับได้หรือเปล่านะครับเอาละครับตอนนี้ เข้ามา ครับเลี้ยงบูนไปเรื่อยๆครับ CW ครับ เข้ามาครับ ยังตามสกายอยู่นะตามเยอะมากนะครับ ยังแซงได้ทุกเมื่อนะตอนนี้นะครับผม ก็มาโอ้โหฉลับตั้งแต่เหินเลยนะครับแล้วทำได้ดีด้วยนะบาส มาตรงนี้ครับตรงนี้จะได้เปรียบสกายครับแต่ว่า ได้เปรียบไม่มากครับ ว่าสกายก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับลงสวยครับตรงนี้และไม่จุ่มแล้วครับเอาละครับต้องมาดูว่า จะแซงได้หรือเปล่าโอ้ดิฟครับ พยายามจะแซงครับ แต่ว่ายังแซงไม่ได้ครับต้องมาวัดกันที่จุดสุดท้ายครับ เอาครับเข้ามาตรงนี้ครับแล้วเลี้ยง boost มาเรื่อยๆครับบาสโอ้โห13 boost นะและสลับมาตรงนี้จะแซงแล้วแซงไม่ได้ครับโอ้โหสกายนิ่งจริงๆครับแม้ว่าจะโดนจี้มาติดๆแต่ก็ไม่เสียสมาธิครับขึ้นนำอีกครั้ง 3-2 ครับ เกมที่ 6 นะครับด่าน DC Battle Snow Mountain นะครับด่านระดับ4ดาวนะครับด่านนี้บาสเลือกมานะครับโดนเปเปอร์เที่ยงออกไป 3-2 นะครับ ต้องพูดว่าขึ้นนำอีกครั้งนะครับผมพูดผิดนะครับ มาครับเปิดมา รถก็เหมือนเดิมครับไม่ค่อยมีการเปลี่ยนรถนะบาสส่วนใหญ่ก็จะใช้ ISO เนี่ยแหละนะครับเพราะว่าไว้ใจคันนี้นะครับรถ meta ด้วยนะ เอาละครับฝ่ายตามก่อนครับบาส เข้ามา กระโดดมาตัวเอาโอ้โหรู้ตัวว่าพลาดครับต้องกดรีครับไม่งั้นจะเสียเวลาหนักกว่าเดิมครับโอ้โหเราไปจุ่มโค้งอีกนะครับ เอาละครับเป็นบาสพลาดก่อนครับเปเปอร์ได้โอกาสทิ้งห่างออกไปละครับ เอาครับ มาเรื่อยๆครับมุมจอขวาล่างขึ้นเลยนะบาสนะครับ กายตอนนี้ กำลังจะเข้าสู่ตรงนี้เป็นจุดยากสุดนะของเกมนี้นะครับแต่ก็มาได้ดีครับ มีการแก้นิดหน่อยครับแต่ก็ยังได้ครับต้องกดเบรกตรงนี้ไม่กดนี่ร่วงนะครับโอ้ดิฟมา เข้ามาตรงนี้ดิฟมาแล้วกด ECU ครับแล้วยังมาได้นะครับแต่ว่า ISO ของบาสครับตามมาติดๆครับ เอาละครับ แม้ว่าจะพลาดแต่ก็โอ้โหบาสไม่ว่าจะมีการพลาดแต่ก็ตามมาได้ดีไม่โดน ไม่ให้สกายที่หาง่ายๆนะครับตอนนี้ เอาแล้วมาตรงนี้ครับ ลงมาครับ เข้ามากดในตัวเลยครับแล้วความเร็วนี้ต้องเป็นโอ้โหเป็นบาสเร็วกว่าแล้วครับและโอ้โหเปอร์ยังตาม มาแซงได้นะครับและเข้ามาจุดสุดท้ายครับ มานะว่าใครจะได้ดีกันครับและเข้าทางลัดเอาติดเอาแต่สกายก็ติดเหมือนกันโอ้โหพลาดคู่ครับ กลายเป็นสกายพลาดเยอะกว่าครับกลายเป็นบาสตอนนี้พลิกกลับมานำครับและเข้าเส้นชัยตีเสมอได้3-3 ครับ เกมที่ 7 ครับ ด่าน Space Station นะครับ ด่านระดับ 7 ดาวนะครับ ด่านนี้สกายเลือกมานะครับ ด่านที่จะทัวร์ถนัดอยู่แล้วนะ ด่านยากๆนี่สกายชอบนะครับ ก็รถเหมือนเดิมจากเกมที่แล้วนะครับ ไอโซก็ หยิบมาก็ดีอยู่แล้วด่านนี้นะครับ ว่าโค้งเยอะนะครับผมไอโซจะสะดวกมากสำหรับด่านนี้นะครับ ครับ เข้ามา ตรงนี้ครับ บาร์ครับพยายามเอาไหลไหลไหลครับเอาแล้วล่วงเลยโอ้โห กลายเป็นบาร์ครับพลาดแล้วพลาดหนักด้วยเอาสกายก็พลาดครับ โอ้แต่พลาดน้อยกว่า บาร์นะบาร์ล่วงไปเลยนะครับเอาละครับ แบบนี้ โอ้โหแล้วด่านนี้พลาดนิดเดียวนี่คือโดนทิ้งง่ายเลยนะถ้าคู่ต่อสู้ไม่พลาดด้วยนะครับด่านนี้ เป็นด่านยากครับด่านนี้เข้ามาครับแล้วโอ้โหสกายติดนิดนึงครับ ผมจะขวาล่างครับดูจากตรงนี้มันก็ยังพอไว้ใจได้เพราะว่าภาพมันก็ไม่ได้ส่งผลครับ มันห่างครับห่างเยอะเลยนะครับ โดดลงมาครับลงมาไม่ค่อยดีอะไรแต่ยังมาได้ครับ overdrift CW ครับ quick drift เข้ามา กระโดดมา bump boost ครับแล้วก็กด CW ครับ เข้ามาครับ overdrift สกายครับถ้าด่านไหนตัวเจ้าตัวหยิบมานี่แบบพลาดน้อยมากนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ จะได้นำอีกครั้งหรือเปล่านะครับ ว่าเกมรอบนี้มันต้องการ6เกมนะ ก็อีกยาวไกลนะครับแต่ว่าการที่ได้แต้มนำเนี่ยก็ถือว่ากดดันคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ คือจะให้คู่ต่อสู้กดดันนะ เวลาเขาโดนนำนะครับ เอาละครับแล้วกำลังเข้าสู่จุดสุดท้ายครับและเขามาไม่พลาดเลยครับสกายและเข้าเส้นชัยครับเข้าไปแต้มขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับเป็น 4-3 ครับ โอ้โหบาสพลาดรัวๆเลยครับแต่ก็เข้าได้ไม่มีปัญหาอะไรละครับ ด่านที่8ครับด่าน Winter Gem นะครับด่านระดับ3ดาวนะครับ ด่านนี้ บาสเลือกมานะครับแล้วโอ้โหด่านนี้ค่อนข้างที่จะโกงเลยไอโซนะครับ มาดูครับว่าสกายครับจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าครับตอนนี้ขึ้นนำแล้วนะครับถ้าชนะอีกจะเป็น winner point แล้วนะครับผม ได้ใน5จะเป็น winner point นะ เอาครับ เข้ามา CW ครับกลายเป็นบาร์ครับแซงไปแต่โดนสกายแซงกลับครับเข้ามาโอ้วันนี้โอ้โหเล่นท่ายากเลยนะครับแล้วเข้ามาตรงนี้สกิลหรือเปล่านะครับ เอาละครับยังคงเป็นบาร์ครับตามอยู่นะครับ ครับแล้วเอาสกิลหรือเปล่าสกายเอาบาสตกเหมือนกันครับโอ้โหพลาดคนละทีครับแต่บาสพลาด บาสมักจะพลาดหนักกว่าตลอดนะครับ เอาละครับ เข้ามา เนี่ยมาพยายามจะแซงสกายครับใช้ความสามารถของรถไอโซครับแล้วมันตรงจุดตรงนี้จะเสียเปรียบนะสกายครับ เข้ามา มา W C W ครับใช้ท่ายากเลยนะครับ และโดดลงมาครับ C W W มา และกำลังจะเข้าสู่ lap ที่2ครับมี2 lap นะด่านนี้ อีกยาวไกลครับอีกครึ่งทางนะครับผมมาแล้วครับ เข้ามา Overdrift CVV ครับเข้ามาตัดเบรก CVV ครับและ ECU มายังตามไม่ห่างมากนะครับ โหคู่นี้สูสีมากนะครับเนี่ยโอ้ยสกิดครับโอ้โหสกายสกิดละครับ เอาละครับ ต้องเลี้ยง boost มาเรื่อยๆครับ overdrift ครับ เข้ามา ครับโดนบาสทิ้งห่างออกไปแล้วครับก็สกายก็ไม่ค่อยพลาดนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นรถและบวกกับบาสไม่พลาดด้วยนะครับทำให้ระยะห่างเริ่มห่างไปเรื่อยๆนะครับ quick drift โอ้โหเราไม่ต้องกด overdrift ครับเพราะว่ามี boost พิเศษครับรถ ISO นะครับ รถ beta ครับเป็นคันนี้โกงมากๆนะ ISO และกำลังเข้าสู่จุดท้ายครับเอาละครับจะกลับมาตีเสมอรอบที่4แล้วครับกลับมาเท่ากัน4-4เกมแล้วครับก็ไม่ให้ทิ้งห่างง่ายๆครับไปวัดกันต่อเกมถัดไปครับ เกมที่9ครับด่านแกนแคนยอนนะครับด่านระดับ6ดาวนะครับ ด่านที่ใครชนะจะขึ้น winner point ก่อนนะขึ้นแท่นนั่นแหละขึ้นแท่นก่อนนะครับแต่ยังไม่ชนะนะจะขึ้นแท่นก่อนเพื่อกดดัน ฝั่งที่ตามหลังก่อนนะครับ ก็เอาละครับ ใครเลือกมามักจะชนะตลอดนะด่านนะครับผมไม่ว่ารูปเกมจะยังไงนะแต่สุดท้ายคนเลือกด่านมักจะชนะเสมอนะครับ เอาละครับ รถเหมือนกันเลยนะ บูโรสนะครับแต่ว่าคนละ skin นะครับ มาครับบาส ไม่มี boost เล่นครับต้อง drift เพื่อเอาเอ็นแทงแต่ว่าเพิ่งซ่อมได้ไม่นานต้องซ่อมอีกแล้วนะครับบาส โอ้โหพลาดนิดหน่อยครับแต่การเป็นการพลาดแบบ พลาดใหญ่นะเพราะว่าจะไม่มี boost เล่นนะครับ จะต่อ boost ลำบากนะครับต้องหาวิธีแก้นะครับผมแล้วไหลครับบาสมุมจอขวาล่าง ครับโดนสกายทิ้งหายแล้วครับ สกายหยิบมาไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ เอาละครับตัวไม่ค่อยพลาดนะเวลาหยิบด่านมานะครับ เอาละครับเข้ามาทางลัดตรงนี้เข้าได้สวยครับต้อง quick drift เพื่อเก็บแทงครับ sideway CBV มา overdrift ครับและเลียง boost มาครับเอาละครับ ยังมาได้นะสกาย สกิดนิดนึงครับแต่ยังแก้ได้ดีครับ ขวาล่างตรงนี้ก็เริ่มโดนที่โอ้โหโอกาสมีโอกาสโดน DF เหมือนกันนะเนี่ย ว่าห่างพอสมควรนะครับ และเข้าไปของสกายครับเข้าไปครับแต้มขึ้นแท่นไปก่อนเลย5-4เกมครับ เอาละบาสครับยังทันครับยังทันนึกว่าจะไม่ทันแล้วนะครับไปต่อที่เกมที่10ครับ เกมที่10นะครับด่านลิฟทาวนะครับด่านระดับ3ดาวนะครับบาสเป็นฝ่ายเลือกมานะเพื่อไปต่อเกม11เกมสุดท้ายนะครับถ้าเกมนี้สกายชนะจบเลยนะจบที่สกอร์6-4นะครับ แต่ถ้าบาสชนะต้องไปลีกาเกมสุดท้ายครับซึ่ง ก็จะเป็นสกายได้เปรียบนะเพราะว่าเขาถึงแม้ว่าจะแพ้เกมนี้ก็จะได้เลือกด่านถัดไปนะครับ มาครับแต่ตอนนี้บาสต้องเก็บด่านนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อไปต่อเกมถัดไปครับไปมีลุ้นเกมหน้านะครับ ครับแต่เอ้าสกายพลาดแล้วครับ โอ้โหแล้วด่านนี้ไอโซค่อนข้างก๊อตนะครับ ด่านนี้รถคันไหนก็สู้ไอโซไม่ได้ครับ ผมบอกเลยนะครับด่านนี้ เอาละครับเข้ามา ECU ครับ พลาดเก็บดาวไป1อันครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับเอาแล้วแมปขวาล่างมันบั๊กครับโอ้โหเกมบั๊กนะครับอันนี้มันแก้ไม่ได้นะครับ คือจะรีเกมกี่รอบมันก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเห็นแบบไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่เกมด้วยนะครับมาครับมาดูในแข่งกันดีกว่านะครับ บาสตอนนี้ก็ ไม่รู้ครับตอนนี้สกายอยู่ไหนนะครับเพราะว่าดูไม่แบบได้นะครับก็ห่างมา 1-2 โค้งได้นะครับ เข้ามา ละครับบาส โอ้โหจะไปลีกาเกมสุดท้ายครับโอ้โห2คู่หลังเนี่ยใน ทัวร์เนี้ยก็วัดกันที่เกมลีกานะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ที่3ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ โอ้โหเอาละครับและเข้าไปนะครับแน่นอนแล้วครับจะไปลีกากันที่เกม11ครับเอาละเข้าไปแล้วตีเสมอ5-5 เกมครับ จะไปวัดกันที่เกมสุดท้ายครับมาดูกันว่าใครจะได้เข้ารอบต่อไปในสายบนล่ะครับ เกมที่11ครับเกมลีกานะครับของคู่นี้ครับด่านเกตบอลนะครับด่านระดับ4ดาวนะครับเป็นด่านที่สกายเลือกมานะครับใครชนะเข้ารอบไปเลยนะฮะ ก็ใครแพ้จะลงไปเจอ ใครซีนะครับมาครับมาวัดกันเลยนะครับด่านสุดท้ายนะครับ เอาละครับ และรถเหมือนเดิมจากเกมที่แล้วเลยนะครับต้องมาวัดกันครับว่าใครจะดีกว่านะครับและเข้ามาตรงนี้สกายหาช่องทางแซงได้หรือเปล่าแต่ว่าไปติดกันตรงนี้ครับ เอาละครับพัฒนามากันตามครับ เข้ามา และมาตรงนี้ต้องควิกดิฟครับเพื่อเก็บเป็นแท้งและมามีการชนกันนะเบียดกันนะตอนนี้ เบียดกันไปเบียดกันมาครับด่านสุดท้ายแล้วครับใครก็อยากชนะครับรอบนี้ เอาละครับแล้วเขามากลายเป็นบาสพลาดก่อนครับ เอาครับเริ่มโดนทิ้งห่างแล้วครับบาส ต้องขับให้ดีกว่านี้นะครับห้ามพลาดแล้วนะครับ ECU มา ครับยังพลาดได้ดีครับบาส เข้ามาครับเลี้ยงบูทมาครับโอเวอร์ดิฟ CVV มาอ้าวสกายเหมือนมีการพลาดหรือเปล่าครับเข้ามาตรงนี้ครับสไลด์ดิฟ ECU ครับ จะพูด CW หรือ ECU ก่อนดีนะครับ <laughs> เลยออกเสียงอย่างนั้นนะแล้วเข้ามามีการไหลเมื่อกี้เอาละครับต้องมาดูว่าจุดสุดท้ายครับใครจะดีกันถ้าสกายไปพลาดจบเลยนะครับและเข้ามาตรงนี้เปเปอร์ไม่พลาดครับเอาเลยบาสชนเสาอีกเรียบร้อยเลยครับกลายเป็นสกายครับ นิ่งกว่าเข้าไปกลายเป็นสกายครับเอาชนะบาสไปได้6-5 เกมครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในสายบนครับส่วนบาสลงไปเจอคายซีในสายล่างครับยังไม่ตกรอบนะสำหรับบาสนะครับ